ซึ่งผมรู้สึกว่าการมีจิตอาสาและความเสียสละเนี่ย การเป็น ครูบาอาจารย์เนี่ยมันจะต้องสูง แล้วผม ผมเป็นตำรวจตระเวนชายแดน ผม ของสมเด็จย่าในการเลี้ยง อาหารแล้วก็เลี้ยงดูเด็กอยู่บนดอย ห้าหก ปีเลี้ยงอาหารเด็ก แล้วก็เลี้ยง เด็กด้วย พอ ตำรวจภูธร ก็หากิจกรรมอย่างนี้มาทำนะฮะ ก็คือตอนแรกจะไปเลี้ยงที่นู่นแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ว่าง ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ การเป็นครูเนี่ยมันต้องว่างนะ จะมาบอกไม่ว่างเนี่ยก็ไม่ได้นะเหมือนตำรวจนะ จะมาบอกไม่ว่างก็ไม่ได้ ก็ กราบเรียนท่านอาจารย์นะฮะเข้าสู่พิธีก็ก็ผม ดาบตำรวจสุพรสิริรักษ์หรือดาบตีฮะผมเคยอยู่ไทรงามนี่ห้าเกือบห้าปีครับ ผมขับรถตรวจอยู่ตลอดนะแต่ผมไม่ค่อยได้พบปะประชาชนเท่าไหร่นะฮะ ผมอยู่ไทรงาม ก็โรงเรียนนี้ก็เคยผ่านนะฮะเคยจับ วงดัมมี่หลายวงนะฮะ <laughs> แถวๆนี้แหละก็ไม่อยากจะก็เป็นสนุกสนานร่วมกันนะเขาเล่นเราก็จับมันเป็นธรรมดาเพราะเพราะมีคนร้องอ่ะถ้าไม่มาก็เดี๋ยวถูกร้องอีก นะครับถ้าเข้ามาก็จะมี โค้งตรงนู้นที่มีบ้านอยู่ซ้ายมืออันนั้นก็เคยจับวัยรุ่น เขาก็วิ่งไปที่คันคลอง ก็จับได้คนอีกคนอีกสามคนวิ่งไปที่คันคลองแล้วก็ไปแลบลิ้นปิ้นตาอยู่ที่คันคลอง ก็ไม่ว่ากันก็ ขอขอบคุณท่านอาจารย์นะฮะ นะผู้อำนวยการนะฮะ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำหมู่บ้านนะฮะที่ให้โอกาสกลุ่มของพวกผมได้มาทำกิจกรรมในครั้งนี้ผมทำเดือนละครั้งนะครับแต่ละอำเภอก็วนไปวนไปวนไป ก็ดีใจนะครับที่บางทีก็มาเจอแฟนของสมชายนะที่เป็นตำรวจด้วยกันรุ่นน้อง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะมาสนุกร่วมกัน ก็ผมไม่มีอะไรมากนะฮะก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งที่ให้โอกาสพวกผมนะครับเดือนหน้าก็จะเป็นบึงสามัคคีแต่ไม่รู้ตรงไหนนะฮะยังไม่ได้หาเลย นะครับก็ต้องไปประสานผู้กำกับหรือมีท่านอาจารย์ท่านใด